มาพบกับอีฟ อัย อันน์ surprise นะคะ ตอนนี้เราเจอสายรุ้งค่ะ ว้าว สวยมาก สวยจริงๆค่ะ คือเนี่ยน้ำเปิดไง เห็นไหม รุ้งฝนเพิ่งหยุด ตกนะคะนี่ โอ้ คือแบบเนี่ยเดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆ เนี่ยสายรุ้งจริงๆนะคะทุกคน ดูน้องไอก็มาดูค่ะกำลังทำอะไร
ขอเลาะขอห่วงยาง
นี่เป่าห่วงยางนะคะ เราไปดูสายรุ้งกันต่อ ว้าวสวยมาก เดี๋ยวจะซูมไว้ใกล้ๆมากเลย นี่คือกล้องซูมได้แค่นี้นะ แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย